ไปเที่ยวกันไหม จะไปก็รีบไป ไป ไปกับพี่แล้วสบาย เดี๋ยวพี่พาไปกินตับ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 
ก่อนที่จะข้อเสนอแนะนำจะมี ทัศนคติที่มีต่อทหารและกองทัพ จะต้องเป็นพี่เป็นเพื่อนเป็นน้องกันให้ได้ยังไงก็ได้ เออ ห้า หก ดังนั้นการตรงต่อเวลาพวกเธอจะต้องมีทราบ นะครับจะต้องเตือนกัน เพื่อนเตือนเพื่อน พี่บอก
ว่าพระองค์ท่านเป็นปฐมกษัตริย์ผู้ก่อตั้งราชวงศ์จักรีนะครับ เมื่อพระองค์ท่านเสด็จขึ้นครองราชย์ใหม่ๆนะครับก็อยู่เรียกว่าอยู่ในยุคของ บ้านเราก็คือก่อร่างสร้างเมือง นะครับสร้างบ้านสร้างเมืองให้เจริญรุ่งเรืองนะครับวัด พระศรีรัตนศาสดา
นิยามของคำว่าเพื่อน ก็คือแบบว่า เวลาอยู่กับเพื่อนนะครับโคตรมีความสุขเลยครับ
เพื่อนไม่มีรสชาติแต่เปรียบเสมือนน้ำเปล่าไม่มีรสชาติแต่ขาดไม่ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
เพื่อนนะคะ ในนิยามของเพื่อนคือบุคคลที่ คอยอยู่เคียงข้างกัน คอยร่วมทุกข์ร่วมสุขกันค่ะขอบคุณค่ะ
เริ่ม ครูจับตาดูไอ้พวกข้างในด้วย จับตาดูมันด้วย
สิบ เก้า แปด
เอเอแล้วครับสี่แล้วครับ
ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ผ่านแค่ต้น
ครูจับตาดูพวกข้างใน จับตาดูพวกข้างใน
กระดาษก็คือกระดาษนะครับ ตมสองสี่ศูนย์หนึ่งปรากฏว่า ผ่านครับ
หังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิกราบ สวากขาโตภควตาธัมโม
แต่ว่าเป็นการกลบทุกข์ กลบเกลื่อนทุกข์ลงไป ชั่วครั้งชั่วคราวเบี่ยงเบนไปเอง แล้วแต่ ขอแต่ ตัวตัวจะต้องเป็นอะไร แต่ก็
โอ้ ทำไมมันเช้าเร็วแล้ววะ
ตื่นเช้ามากินข้าวก็ไม่ได้มันทำชอบใจละกลิ้งไปกลิ้งมาละถูฟันแล้วมันก็อ้วกละคงจวกออกมาแล้วนาจุ่มขันละก็ยังว่าก็ยังปวดสลัดหัวปวดปวดละปวดปากจะตามทีนั้นนะพอลุกขึ้นได้จะงกหนาไปในโอ่งมันโยกมันเยกมันเยกมันโยกมันสิงกเงกละโงนไปโงนมาละเห็นหน้าเจ้าของมันมองหงายหลังละนาบวมอังลังตึงเขาตึงยา
เฮ้ยไอ้จ๋า โอ้ย หน้าทำไมมันไอ้ใหญ่ไอ้อย่างใหญ่ปันนี้เลยนี่เออเออ
ทิดเปียงก็มาชวนตามให้ละไปถอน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 
เดี๋ยว เราจะพูดนะ
ทำไมยังต้องถอนทำไมยังต้องถอนก็จักมัวละที่ถอนมันไปทำไมก็ปลูกซะเลยมันจะเป็นไรทำไมก็ถอนให้เสียเวลา
สวัสดีครับ สวัสดีครับแปด
ทั้งถอนทั้งปลูกทั้งปลูกทั้งถอน
และเนื้อชาติไทย เป็น พระภาคเจ้า เป็นพระอรหันต์
สร้างรั้วชายแดนให้แน่นหนาก่อน นะครับสร้างรั้วชายแดนให้แน่นหนาถึงได้มีงานตรงนี้ขึ้นมานะครับเราจะเอาตำรวจทหารปปสไปยืนเฝ้าชายแดน มันเป็นไปไม่ได้ นะครับ
เวลามันจะ หดเข้าสั้นเข้าเหมือนบริษัทไม่มีไฟจำกัด ใช้ ใครได้ความเดือดร้อน
ส่งเสริมกิจกรรมในชุมชนและ
เพื่อ
มีสิ่งที่ทำให้ชุมชนนั้นมีความ สามัคคีปรองดองกันในชุมชน เพื่อให้ชุมชนนั้นเกิดความเข้มแข็งและ ห่างไกลจากยาเสพติด
แต่เมื่อผู้ที่ไม่ใช้สารเสพติดนะคะเขามีอนาอนาคตที่ดี ประกอบอาชีพที่ดีนะคะมีครอบครัวที่อบอุ่นมีเงินมีทองใช้มีรถมีบ้านร่างกายแข็งแรงนะคะ
ไปไปไปเมารถ น้อง ไปกิน ไปไปไปเมารถ น้องบ้านไปพัทยา
อีกสักครู่ก็ถึงแล้ว
ทั้งถอนทั้งปลูกทั้งปลูกทั้งถอนทั้งถอนทั้งปลูกทั้งปลูกทั้งถอน
นั่ง เสื้อ ลุก เคารพ ขวาหันเคารพ นั่ง เสื้อครับ ลุก เคารพ ขวาหัน
นะคะแล้วก็ขอให้การเยี่ยมเยียนครั้งนี้เนี่ยประสบความสำเร็จแล้วก็ขอให้ลูกๆทุกคนมีพลังที่จะก้าวสู่อนาคตข้างหน้าเป็นบุคลากรของประเทศชาติที่มีพลัง
ที่มาเข้าอบรมในโครงการอาสาทำความดีเพื่อแผ่นดินพี่น้องทุกคนครับ ในวันนี้เรามีโอกาสดีมากที่ เรามาเจอตัวเป็นๆของนักศึกษาพยา
ก็วันนี้ก็ขอบคุณท่านอาจารย์และก็พี่ๆมากๆนะครับที่มาให้ความรู้ให้คำแนะนำให้สิ่งดีกับพวกเราก็ขอบคุณมากๆครับขอบคุณครับ
วิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี ถือเป็นโอกาสดีนะครับ เพราะว่าวันนี้ก็เป็นวันที่สองของการจัดงาน วันวิทยาศาสตร์ราชภัฏอุดรธานีวิชาการ
เป็นกรณีพิเศษ
ต้องการอยากจะช่วยเพื่อนใช่หรือไม่ใช่ วันนี้ถ้าต้องการช่วยเพื่อน
อะไรมีลิโพเหรอ
ปลาโลกเพื่อนก่อน
จะให้เพื่อนลิโพไปตั้งดีเหรอ เอาไหมลิโพอ่ะ
เวลาหมดไปแล้วหกนาทีครับอีกสี่นาทีนะครับ อีกสี่นาทีนะครับ แล้วแปดนาทีครับอีกสองนาทีสุดท้าย <laughs> เอาเลยถ้าทำได้ประกาศออกมาเลยใครจะจับไปนะครูนะสิบวิสุดท้ายครับนับถอยหลังสิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ ผ่านครับ มีคนเป็นลมไหม
ขาออกเหยียดขาออก เหยียดขาให้ตึงเหยียดขาให้ตึงเหยียดขาให้ตึง เหยียดขาให้ตึงเหยียดขาให้ตึง เหยียดขาให้ตึงเหยียดขาให้ตึงนวดนวดไปก่อน
ชุมชนต้นหญ้า ชนะหรือยัง ขอฟังเสียงผู้ชนะหน่อย ประกาศออกมา โอ้ยต้นหญ้าหมดแรงแล้ว หมดแรงแล้ว